ไปลงสวนกันแต่เช้าเด้อจ้า มื้อนี้ก็ย่างผ่านนาเพิ่นก็เห็นข้าวเพิ่นก็เหลืองใกล้ที่ได้เกี่ยวแล้วเด้อจ้า แต่ว่าฝนก็มาแบบบ่หยุดบ่หย่อนเลยเด้อจ้า เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกอยู่จ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ดีขนาด เมื่อเช้านี้เบิ่งอ่าพยากรณ์เด้อจ้า อยู่ที่ยี่สิบสามองศา บ่รู้ว่าทางอื่นกระทบหนักบ่ แต่ว่าอยู่แถวนี้ตกบ่แรงดอกจ้า แต่ว่าก็พอตกให้คนเพิ่นตากข้าวได้ยากนี่ล่ะจ้า อันนี้ก็บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่สวนหลังบ้านเด้อจ้า บรรยากาศก็ดีขนาด เราก็จะมาสำรวจเบิ่งแปลงผักของเราเด้อจ้า เพราะว่าใส่ปุ๋ยไปได้สามมื้อนี้เด้อจ้า บรรยากาศดีขนาดเลยเด้อจ้า อากาศก็สบายสบายจ้ะ คุณยายก็ขยันขนาดเลย ลงถอนหญ้าแต่เช้าเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแปลงผักบุ้ง อ่า พอได้ปุ๋ยแล้วเขาก็เริ่มจะเขียวแล้วก็เริ่มจะ อ่า รู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นหน่อยนึงเด้อจ้ะ แต่ก็อีกหลายมื้ออยู่แหละกว่าจะได้ถอน เพราะว่าบ้านสวนฟินบ่ได้เร่งยาเร่งปุ๋ยเด้อจ้ะ อ่า บรรยากาศสวนหลังบ้านจ้าดีขนาดเลย เดี๋ยวจะย่างไปสำรวจเบิ่งผักอย่างอื่นเด้อจ้ะ จังมะเขือเทศคุณยายก็น่าจะเริ่มติดแล้วละจ้ะ เพราะว่าปลูกไว้โดนแล้วนะ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปรอบนึงแล้วล่ะ อ่า ผักชีหอมของเราก็เริ่มเห็นใบแท้ออกมา อ่า สองใบ นี่ หนึ่งใบ สองใบ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ฉัตรทิพย์เด้อจ้ะ ฉัตรทิพย์นี่ก็จะขึ้นหลายกว่าพันธุ์ปลาวาฬบ้านสวนฟินใส่สองสายพันธุ์จ้ะ ก็รอบหน้าน่าที่ใส่ของฉัตรทิพย์ต่อไปแล้วจ้ะ เพราะว่าของปลาวาฬบ่ค่อยออกปานใดจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของผักกวางตุ้งเด้อจ้ะ นี่ช่วงนี้บ่มีผักขายรู้สึกว่าผักใหญ่ซ่าขนาดเลยจ้ะ <laughs> แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นเพราะอิหยังฝนตกหลายหรือเปล่า รู้สึกว่า อ่า เขาจะยุบ ยุบหลาย ยุบไปหลายต้นอยู่เด้อจ้ะ แล้วก็หญ้าเคยถอนไปแล้วก็ยังขึ้นไวขนาดเลยจ้ะ เนี่ยถอนไปแล้วรอบนึง ถ้าบ่ถอนเลยแฮ่งสิหนักเด้อจ้ะ อ่า อ่า ถอนจนเล็บจะหลุดแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะถัดไปก็จะเป็นแปลงคะน้าเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงขึ้นฉ่ายเด้อจ้ะ ต้นเขาก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ต้นน้อยๆนี่ที่เราเห็น อันนี้ก็จะเป็นแปลงขึ้นฉ่าย แล้วก็จะมีโหระพา พอโดน อ่า ปุ๋ยแล้วเขาก็เริ่มเขียวแล้ว แต่ก็ยัง อ่า บ่ทันได้โต บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ คุณยายเพิ่นก็จะฟัง อ่า พระเทศน์ <laughs> ฟังธรรมะเด้อจ้ะ นี่สวยเริ่มสวยแล้วจ้า แต่ยังบ่ทันได้ อ่า แตกกิ่งก้านสาขาปานใดเด้อจ้ะ เราก็ต้องใช้เวลาจักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นผักกาดน้อยเด้อจ้ะ เราก็จะผ่านแปลงผักอื่นๆมาเด้อจ้ะแล้วเราก็จะมาเบิ่งแปลงผักอ่าผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดเด้อจ้ะอันนี้เขาก็เริ่มใหญ่งามมองไปจั่งซี้ก็เขียวสวยขนาดเลยจ้ะแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ถี่ขนาดเลยแต่ว่าบ้านสวนฟินก็บ่มีหม้องอ่าปลูกเด้อจ้ะบ่มีหม้องบ่มีแปลงปลูกผักแล้วเพราะว่าตอนนี้เต็มไปหมดเลยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นผักชีหอมของปลาวาฬเด้อจ้ะก็ที่อ่าหว่านหลังฉัตรทิพย์อยู่มื้อหนึ่งเด้อจ้ะแต่เขาก็ใหญ่พอๆกันเด้อจ้ะอันนี้เราใส่ปุ๋ยไปได้สามสามมื้อแล้วเด้อจ้ะก็จะเป็นปุ๋ยสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดจะเป็นปุ๋ยเคมีแล้วก็จะมีปุ๋ยอ่าอินทรีย์ผสมนำเด้อจ้ะปุ๋ยอินทรีย์อ่าเราก็จะใส่สองอย่างคู่กันไปอันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วฝักยาวของเราเด้อจ้ะแล้วก็แปลงนี้ก็จะมีหมากบวบนี่แหละอ่าอ่าทุกอย่างนี่ก็คือได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วสามมื้อทุกอย่างเด้อจ้ะแปลงนู้นก็จะมีกะเพรากับอ่าสะระแหน่เด้อจ้ะแปลงทั้งสุดท้ายหมู่พู้นส่วนหมากถั่วก็เริ่มจะเห็นอ่าใบกิ่งเขาออกมาแล้วเด้อจ้ะนี่แล้วก็จะมีกระเจี๊ยบเพราะว่าต้นของเขาเคยเกิดอยู่นี่เด้อจ้ะเดี๋ยวเราก็จะให้พ่อบ้านเพิ่นอ่าปักไม้แล้วก็เฮ็ดตาข่ายขึ้นจั่งซี้เด้อจ้ะอันนี้ก็ปักไม้ไว้ซื่อๆยังบ่ทันได้ใส่ตาข่ายเด้อจ้ะสำหรับหมากบวบเหลี่ยมเด้อจ้ะบรรยากาศดีขนาดเลยจ้ะบ้านสวนฟินจ้ะพาเบิ่งแบบรอบๆเลยนี่อ่ายามมื้อเช้าเด้อจ้ะบรรยากาศดียี่สิบสามองศาบ่ร้อนบ่หนาวเด้อจ้ะกำลังพอดีเลยอ่าบรรยากาศสวนดีขนาดเลยมื้อนี้เราก็สิขึ้นมาตัดกล้วยเด้อจ้ะจะเป็นกล้วยเครือนี้เด้อจ้ะเราก็เหลียวเบิ่งแล้วก็จะมีอยู่ประมาณสองเครือเด้อจ้ะแล้วก็จะมีอีกเครือหนึ่งอยู่ทางพุ่นเด้อจ้ะเครือนี้เบิ่งแล้วก็ยังบ่ทันได้พอตัดเด้อจ้ะก็รออีกจ้ะประมาณจากอาทิตย์สองอาทิตย์ลูกก็จะบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้อจ้ะอีกเครือหนึ่งที่ที่ตัดก็คือเครือนี้เด้อจ้ะนี่จะมีอยู่สองเครืออันนี้เขาก็จะให้พ่อบ้านเป็นคนตัดเราก็จะเป็นคนให้กำลังใจเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ก็จะอยู่ระหว่างขอบสระน้ำสาธารณะด้วยจ้ะถ้าเอ็นมาทางนี้ก็จะตัดง่ายอยู่จ้ะแต่ถ้าเขาเอ็นไปทางน้ำก็จะตัดยากเนี่ยตัดตัดต้นออกต่ำๆนะ อันนี้เขาก็จะ ดัดต้นไว้นำอันนี้ก็จะเครือ สวยอยู่จ้ะแต่ว่าลูกเขาก็บ่ค่อยลูกใหญ่ปานใดเลยจ้ะอันนี้ก็เต็มแล้วก็คือเขาลบเหลี่ยมไปแล้วอ่า กล้วยที่เขาแก่แล้วเด้อจ้ะ เครือนี้ก็ยังบ่ทันได้อ่าลบเหลี่ยมปานใดเด้อจ้ะน่าจะเอาไม้มาค้ำเดี๋ยว ก่อนจะเอาไม้มาค้ำเราก็จะไปตัด อ่าเครือนั้นก่อนแล้วก็จะเอาไม้เครือนั้นมาค้ำไว้เด้อจ้ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกปรอยๆเด้อจ้ะตกแบบว่าอ่าพอ ลงเม็ดน้อยๆเด้อจ้ะ อันนี้เขาก็จะตัดแล้วก็เอาไม้ค้ำออก
ตัดเลยติ
ตัดตัดเลยตัดเลย มันก็จะมีทั้งลูกบ่สมบูรณ์นำเด้อจ้ะเดี๋ยวไม้ค้ำนี่เขาก็จะเอาไปฝั่งพุ่น อีกหนึ่งเครือ เครือนี้ก็ที่บ่ค่อยเต็มดีคือเครือเมื่อกี้เด้อจ้ะแต่เราก็จะตัดออกอ่าเหลี่ยมเขาก็ลบแน่แล้ว อันนี้เราก็จะเอาไม้ค้ำต้นโน้นมาเพื่อจะมาค้ำต้นนี้ไว้เด้อจ้ะ ค้ำยันไว้นี่เพราะว่าอ่ารถ แล่นเข้าออกทางนี้เด้อจ้ะ อ่าแล้วก็จะเอาเครือนี่ไปวางไว้นำกันเด้อจ้ะ เอาเครือนี้ไปวางไว้นำกัน เราก็จะถือมีดตามเพื่อนไป อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาถอนผักบุ้งเลยจ้ะอันนี้ก็จะเอาหลบทางก่อนก่อนจะลงบ้านเราค่อยจะมาตัดเอาเด้อจ้ะเออบ่แม่นมาตัดเอามายกขึ้นรถ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งที่เราจะถอนไปด้วยจ้ะอ่าสังเกตว่าเขาจะมีเพลี้ยลงแล้วใบหลายใบด่างจั่งซี้อันนี้ก็คือจะเป็นเพลี้ยแป้งเด้อจ้ะเราก็ต้องเลือกเอาว่าต้นไหนที่บ่เป็นเราถึงจะถอนไปเด้อจ้ะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นพ่อบ้านที่จะให้เพิ่นถอนผักบุ้งส่วนบ้านสวนฟินก็จะไปตัดผักกาดด้วยจ้ะ ผักกาดเขียวของคุณตา มาทางนี้ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งเก่าแล้วก็เป็นผักกาดเขียวเก่าด้วยจ้ะเราก็จะมาหาลองตัดผักกาดเขียวอ่าเบิ่งว่าสิได้ หลายได้น้อยปานใดเด้อจ้ะก็คือผักบ่ค่อยมีเด้อจ้ะช่วงนี้จะซื้อจากคนอื่นคนอื่นเขาก็ปลูกบ่ได้คือกันเด้อจ้ะเพราะฉะนั้นก็มาหาแปลงผักของอ่าเจ้าของสวนเจ้าของนี่แหละบ่รู้ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดเด้อจ้ะ ตอนนี้ฝนก็ปรอยๆอยู่จ้า อ่า เห็นมองไปจั่งซี้ก็เห็น อ่า ฝรั่งเด้อจ้ะ น่าที่มีเก็บได้บ่กี่ลูกดอก แล้วก็ลูกที่ อ่า บ่ได้มาเก็บตกเด้อจ้ะ ลูกที่ยังบ่ทันได้ห่อก็มีหลายอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ขึ้นมาอีกเที่ยหนึ่งเด้อจ้ะ ตอนนี้มาเก็บผัก อ่า กาดเขียวของเราเด้อจ้ะ ก็ได้อยู่กำหนึ่งนี่ล่ะ เพราะว่า อ่า เขาห่างๆแล้วเขาเกิดเองเด้อจ้ะ เราก็มาเห็นตั๊กแตน แถวบ้านจะเอิ้นตั๊กแตนเจ้ยเด้อจ้ะ แต่ว่า อ่า ทางอื่นเอิ้นจั่งใดบ่รู้ อ่า เห็นกันบ่ เดี๋ยวบ้านสวนฟินเอามาถ่ายให้ชมใกล้ๆเด้อจ้ะ อ่า ถ้ามีหญ้า ไอ้ ถ้าเพิ่น เพิ่นใช้ยา อ่า ฆ่าหญ้า มันก็จะบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะ นี่ แต่ว่าตั๊กแตน อ่า ตัวนี้ก็ยังมีในสวนยังเห็นอยู่หลายตัวอยู่จ้ะ แต่ตัวนี้ก็จะตัวใหญ่แล้วก็ชัดกว่าหมู่เลย อ่า กระโดดไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติเด้อจ้ะ เพราะว่า อ่า ถ้าใช้ยาฆ่าหญ้าหรือว่ายาฆ่าแมลงหลายที่เขาก็สิบ่อยู่ในสวนเด้อจ้ะ อันนี้เราก็ อ่า ธรรมชาตินำแหน่ก็เลยมีตั๊กแตน อ่า มีแมลงต่างๆที่ให้เห็นจั่ง อ่า มื้อก่อนนั้นก็เห็นมีตั๊กแตนตำข้าวเด้อจ้ะ กำลังกินตัวต่อ อ่า ฝนปรอยๆเด้อจ้ะ ตอนนี้บรรยากาศสวน ตอนนี้ก็เก็บผักเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ก็จะได้อย่างละน้อยอีหลีจ้ะ เพราะว่าฝรั่งก็ได้น่าสิบ่ถึงกิโลเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีหมากแฟง อันนี้ก็จะเป็นหมากแฟงที่เอาไว้ทำพันธุ์เด้อจ้ะ ลูกเขาก็จะใหญ่แล้วก็ อ่า ลักษณะลูกเขาจะเลี้ยวสวย เราก็เลยเอาไว้ทำพันธุ์เด้อจ้ะ แล้วก็จะมีกะเพราหนึ่งกำ ผักกาดเขียวหนึ่งกำ แต่ว่าบ่ได้เอาถังมาใส่เด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาถังมาใส่ อ่า ผักบ่หลายแล้วจ้ะช่วงนี้ ขอบคุณหลายๆที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวไปเอาถังมาใส่ผักก่อนจ้า